Go to Green Office เปลี่ยนสำนักงานให้เป็นสำนักงานสีเขียว บี ซี เอ็น ซี Green Office ตอนที่ แปด สินค้าและบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เคล็ดไม่ลับการเป็น Green Office ความสำเร็จของสำนักงานสีเขียว หนึ่งสิ่งที่ควรมีบรรจุในนโยบายของสำนักงานคือ การจัดซื้อจัดจ้างสีเขียว จัดซื้อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม งบประมาณในการจัดซื้อ มีการตรวจสอบในการเบิกจ่าย มีทะเบียนควบคุมการเบิกจ่าย ไม่สต็อกสินค้าเกินความจำเป็น กำหนดเป้าหมายในการซื้อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จัดทำข้อตกลง โดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมก่อนการจัดจ้าง วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ บี ซี เอ็น ซี Green Office มีแนวทางในการจัดซื้อจัดจ้างสินค้า และบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างไร ตามมาฟังกันค่ะวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างสินค้า และบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เป็นไปตามเกณฑ์ดำเนินการ สำนักงานสีเขียว โดยพิจารณาสินค้าที่มีฉลากเขียว และฉลากตะกร้าเขียวก่อนเป็นอันดับแรก หากมีความจำเป็นต้องใช้สินค้าที่ไม่มีตราสัญลักษณ์ดังกล่าว จะพิจารณาเลือกใช้สินค้าที่ผลิตจากกระบวนการ และเทคโนโลยีที่ใส่ใจกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อม โดยเริ่มต้นตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบในการผลิตจนกระทั่งเสร็จสมบูรณ์เป็นสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ รวมทั้งคำนึงถึงการลดการใช้ทรัพยากรพลังงานของเสียที่จะเกิดขึ้น อบรมและสื่อสารเกี่ยวกับสำนักงานสีเขียว แก่ร้านค้าอาหารภายในวิทยาลัย และพนักงานรักษาความสะอาด ความปลอดภัย โดยขอให้ถือปฏิบัติตามนโยบายด้านการดำเนินงานสำนักงานสีเขียว ดังนี้ หนึ่ง ต้องใช้เฉพาะวัสดุอุปกรณ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สอง ยานพาหนะที่เข้ามาจอดในที่จอดรถต้องดับเครื่องทันทีทุกครั้ง เพื่อป้องกันการเกิดมลภาวะเป็นพิษทางอากาศ สาม ไม่สูบบุหรี่ขณะปฏิบัติงาน และไม่สูบบุหรี่ในพื้นที่ห้ามสูบ สี่ กรณีที่มีการใช้ไฟฟ้า ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้รับทราบก่อนปฏิบัติงานทุกครั้ง ห้า ผู้รับจ้างไม่ส่งเสียงดังรบกวนอาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษา หก มีการขออนุญาตปฏิบัติงานที่มีความร้อน หรืองานที่ก่อให้เกิดประกายไฟก่อนที่จะลงมือปฏิบัติ เจ็ด การทำงานที่มีความร้อนหรืองานที่มีประกายไฟ ต้องมีการเตรียมอุปกรณ์ดับเพลิงให้พร้อมก่อนทุกครั้ง แปด มีการกั้นเขตบริเวณปฏิบัติงาน มีการป้องกันหรือปิดกั้นเศษวัสดุ ฝุ่น ไอ สารเคมีอันตราย เก้า สวมอุปกรณ์ป้องกันภัยที่เหมาะสมทุกครั้งที่ปฏิบัติงาน เช่น ในกรณีที่มีการปฏิบัติงานที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ สิบ ไม่ทิ้งเศษวัสดุ สิ่งปฏิกูล เช่น น้ำมัน น้ำเสีย หรือน้ำยาล้างภาชนะอุปกรณ์ลงดิน หรือรางระบายน้ำ สิบเอ็ด ในการทิ้งขยะต้องมีการแยกประเภทของขยะ และทิ้งให้ถูกต้องตามภาชนะที่จัดไว้ สิบสอง จัดเก็บพื้นที่ปฏิบัติงานให้เรียบร้อย และทำความสะอาดทุกครั้งเมื่อเสร็จสิ้นการปฏิบัติงาน ยังมีข้อมูลและสาระดีๆ เกี่ยวกับสำนักงานสีเขียว Green Office วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่อีกมากมาย ท่านสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี ซี เอ็น ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือเลือกเมนู บี ซี เอ็น ซี Green Office Go to Green Office เปลี่ยนสำนักงานให้เป็นสำนักงานสีเขียว ทิ้งขยะให้ถูกที่ ให้ถูกสี ให้ลงถัง สองมือร่วมพลัง ช่วยหยุดยั้งภาวะโลกร้อน